อ่าอันนี้เส้นคู่ครองซึ่งไม่ดีเหมือนหน้าแรกนะคะ หน้าแรกจะเป็นคู่ครองที่ดีนะคะ คู่ครองอันนี้จะไม่ดี เส้นคู่ครองเป็นเส้นป่าแต่เป็นเส้นแยกออกมาจากเส้นชีวิต ทายว่าคู่ครองต่างคนต่างทำมาหากินมีโอกาสหย่าร้างกันสูง ต้องหนักแน่นประคับประคองชีวิตนะคะ ให้ดี เบี่ยงเบนวิบากกรรมด้วยการทำเหมือนเลิกกัน แยกห้องนอน แยกสำรวจครัว คู่ครองอยู่คนละที่ไปไปมามาแทนนะคะ ถ้าไม่อยากเลิกกันนะคะ อ่าข้อสองนะคะก็คือเส้นคู่ครองที่เป็นเกาะกับเส้นชีวิตเราเลยนะคะ เป็นเส้นปะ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 เจ้าของลายมือเป็นช้างเท้าหน้านะคะ ได้คู่ครองไม่ทำมาหากินนิสัยไม่ดีด้วยนะคะ อย่างเส้นคู่ครองบางคนเล่นการพนันติดยาเสพติดนะคะ ทุบตีทำลายด้วยนะคะ อันนี้ก็คือไม่ดีนะคะอ่าวันที่สามเส้นคู่ครองขาดนะคะ โดยมีเส้นมาตัดกันแต่เส้นคู่ครองเป็นกากบาทกันแล้วกันนะคะ คู่ครองอย่าร้างตายจากนะถ้าไม่มีคู่ทายสุขภาพไม่ดีนะคะ ปัญหาสุขภาพนำมาถึงความวุ่นวายด้วย ถ้าตรงนี้มีตรงตำแหน่งไหนของเส้นชีวิตก็ทายว่าคนนั้นจะเลิกกันตอนไหน เลิกกันแบบไม่สวยนะคะ มองหน้ากันไม่ได้อีกแล้ว หรือตายจากกันนะคะ อันนี้